ที่ประชุมกรรมการปปชชุดใหญ่มีมติแจ้งข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กับพวกรวม สี่สิบหก คนยืนยันว่ากระแสข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะครับโดยการแจ้งข้อกล่าวหานี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ก็มีอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับปปชเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เลขาปปชนะครับคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล ออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อเป็นการยืนยันถึงที่มีกระแสข่าวว่าที่ประชุมกรรมการปปชชุดใหญ่มีมติแจ้งข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กับพวกรวม สี่สิบหก คน คดีจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะ สองร้อยหกสิบ คันวงเงิน เก้าร้อย ล้านบาท ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่ง ยืนยันว่ากระแสข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะครับโดยการแจ้งข้อกล่าวหานี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย คุณนิวัฒน์ชัยเนี่ยบอกขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะ เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้เข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตามกฎหมาย กำหนดระยะเวลา สิบห้า วันหลังจากได้รับแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว และสามารถยื่นหนังสือเข้ามาขอเลื่อนชี้แจงได้ ก็จะเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการปปชว่าจะอนุญาตให้เลื่อนชี้แจงได้หรือไม่ฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าหลังจากปปชแจ้งข้อกล่าวหาแล้วทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหาจะมีระยะเวลาภายใน สิบห้า วัน แต่ก็สามารถทำหนังสือมาขอเลื่อนหรือยืดระยะเวลาการชี้แจงออกไปได้นี่นะฮะรายงานข่าวท่านผู้ชมครับ แจ้งว่าพฤษภาคมปีที่แล้ว หกห้า ที่ประชุมกรรมการปปชชุดใหญ่มีมติเห็นชอบตามที่คณะอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐ ภาครัฐที่หนึ่ง เสนอให้มีการแต่งตั้งองค์คณะไต่สวนก็มีกรรมการปปชเก้าคนเป็นองค์คณะ มีคุณสุภาปิยจิติเป็นกรรมการผู้รับผิดชอบสำนวน ประเด็นการไต่สวนเรื่องนี้มีทั้งกรณีการอนุมัติให้ใช้วิธีการจัดซื้อโดยวิธีคัดเลือก ชอบด้วยพรบจัดซื้อจัดจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบและระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่ นี่นะฮะนี่คือประเด็นการไต่สวนว่าการจัดซื้อจัดจ้างชอบตามพรบหรือไม่ การจัดซื้อโดยวิธีคัดเลือก เป็นเหตุให้ไม่มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือไม่ นี่นะฮะการกำหนดราคากลางชอบหรือไม่ แพงเกินจริงหรือไม่ และการไม่คิดค่าปรับและแก้ไขสัญญาเพิ่มเติมเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนคู่สัญญาหรือไม่นี่คือ สี่ห้า ประเด็นที่ปปช.ตั้งประเด็นสำหรับการไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนโครงการจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะ สองร้อยหกสิบ คันวงเงิน เก้าร้อย กว่าล้านบาทในปีงบประมาณ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง นะครับ ก็มีบริษัท Genius Traffic System เป็นคู่สัญญาเคยปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนช่วงต้นปี หกสิบสาม ว่าเป็นโครงการที่สอง ต่อจากโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจพิสูจน์บุคคลด้วยเทคโนโลยีหรือว่าไบโอเมตริกระยะที่หนึ่ง วงเงิน สองหมื่น เอ้ย สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ย ก็เลขาปปช.ก็ออกมาพูดว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง
อืม
แล้วถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหา ก็เป็นไปตามขั้นตอนแต่ว่าแค่แจ้งข้อกล่าวหานี่มันคือเบื้องต้นนะฮะผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์ที่จะ
อ่าอ่า
ชี้แจงข้อกล่าวหาได้ในระยะเวลา สิบห้า วันจะเลื่อนหรือจะยืดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการปปช.ว่าจะอนุญาตหรือไม่
อืม
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store